ต่อเขาบ้างหรือยัง
ติดต่อก็ไม่ได้รับคำตอบค่ะ เพราะตอนที่เราสั่งซื้อมันเหมือนกับเป็นระบบคอมพิวเตอร์นะที่กดสั่งซื้อค่ะ แล้วเขาก็เก็บเงินปลายทางอย่างเงี้ยค่ะ คือติดต่อไปก็ไม่ได้รับคำตอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ของพี่เกดนี่ได้หูฟัง
หูฟัง
ของคุณพี่ได้เลยคะ หูฟัง คุณแม่ได้เลยคะ
อ๋อ ไม่สั่งอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อของแม่อีกเรื่องหนึ่งค่ะของคุณพี่ได้เลยคะ
ได้เป็นหูฟังครับ
ได้เป็นหูฟังกันทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งถามว่าหูฟังเนี่ยนะคะไม่ได้อยากได้เขาอยากได้สิ่งที่มาปกป้องลมหายใจของเขาซึ่งหมายถึงว่าการเสียเงินจำนวนนี้คือจำนวนมากและไม่ใช่แค่คนคนเดียวนั่นหมายถึงว่าสร้างความแบบแทบจะพังพินาศในเศรษฐกิจแล้วก็พังพินาศในหลายๆบ้านที่ต้องจ่ายเงินจำนวนนี้ไปแล้วไม่ได้อะไรกลับมาเลยค่ะ
จากข้อมูลที่เรามีอะครับผู้เสียหายที่เรารวบรวมได้ตอนนี้มีกี่รายแล้วก็มูลค่าความเสียหายอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
สำหรับตอนนี้นะครับผู้เสียหายเนี่ยตอนนี้ก็มีแจ้งเข้ามาเนี่ยในเพจกันค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราเองเนี่ยในฐานะของตัวแทนหรือว่าผู้แทนจำหน่ายที่ได้รับมาตรฐานแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งจากทางบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้คือ
การแต่งตั้ง
เข้าใจว่าน่าจะร่วมร้อยรายเหมือนกันแต่ว่าคราวนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่แถบต่างจังหวัดนะครับซึ่งตัวเราเองเนี่ยในฐานะของผู้แทนจำหน่ายเราพยายามจะสื่อสารไปกับทางลูกค้าที่ต้องการอยากจะได้เครื่องตัวนี้เนี่ยเอาไว้ป้องกันตัวเองแต่ว่าคราวนี้เนี่ยก็อยากจะฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าช่วยกันประชาสัมพันธ์เนาะเพราะว่าในส่วนของ ตอนนี้เนี่ยวิกฤตที่มันเกิดขึ้นณเวลานี้หลายๆคนก็คืออยากจะได้เครื่องเหล่านี้เอาไปใช้นะครับในการป้องกันตัวเองแต่ว่าคราวนี้มันดันมาเกิดเป็นช่องว่างที่ทำให้มิจฉาชีพเนี่ยมาแสวงหาผลประโยชน์ในแบบนี้เพราะทุกๆวันนี้เราได้รับการร้องเรียนได้รับการแจ้งมาจากผู้เสียหายเยอะนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดจะเป็นส่วนใหญ่นะครับณปัจจุบันนี้นะครับ
โชว์หลักฐานนิดนึงครับว่ามีหลักฐานอะไรที่เรามายื่นกับพนักงาน
เอาหูฟัง
อันนี้ของพี่เกดนะคะพี่เกดนี่เป็นใบแจ้งความใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะเป็นใบแจ้งความค่ะ แล้วก็นี่อันนี้ใบสั่งซื้อนะคะ ใบสั่งซื้ออันนี้ค่ะ เป็นหูฟัง เนี่ยค่ะ ใช่ใช่จะแกะ
ฮะ ของพี่เกดแจ้งความ
สภ.บางแก้วค่ะ บางแก้วค่ะ
ของคุณพี่ก็เป็นใบแจ้งความกันเนาะ
โชว์รูปที่เราได้ครับ
ใบแจ้งความหน่อยค่ะ
สมุทรปราการค่ะ นี่คือสินค้าที่ได้มา
ยกขึ้นสูงนิดนึงครับ
สินค้าที่ คุณเกศสินค้าที่มาส่งเขามาส่งทางไหนฮะ สินค้าที่เขามาส่งเราอะ
เคอรี่
เก็บเงินปลายทาง
ส่งเคอรี่เก็บเงินปลายทางค่ะใช่ค่ะ
เคอรี่เก็บเงินปลายทาง พอเราจ่ายเสร็จแล้วก็แกะออกมาดู
ค่ะเผอิญว่าคนที่บ้านเป็นคนรับอะค่ะ
เขา อ๋อคนอื่นรับแทนเราแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เรากลับมาแล้วเรามาแกะดูค่ำแล้วก็มาแกะดู
จ่ายไปตามราคาคือ 1,550 บาท
1,550 บาทใช่ค่ะ
ครับ
แล้วที่แอนเห็นในคลิปนะคะ คนที่โดนหลอกนะคะ ที่เขามารีวิวกันนะคะ คือเห็นได้เลยว่าน้องๆที่ขนส่งเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Flash Kerry หรืออะไรก็แล้วแต่ น้องๆเนี่ยมาส่งของน้องๆจะบอกกับผู้รับว่าพี่ผมไปส่งแบบนี้เยอะมากนะพี่ไม่ต้องเปิดก็ได้นะ มันเยอะมากเลยนะคะพี่ไม่ต้องเปิดของก็ได้ แต่ถ้าพี่เปิดพี่ต้องจ่ายตังค์นะ คือนั่นแสดงว่า ทางขนส่งเขาได้ส่งเยอะจริง ๆ มันไปเยอะจริงๆ เพราะถึงขั้นที่ว่าขนส่งเนี่ยน้องๆขนส่งเนี่ยเขาบอกว่าพี่มันมาจากนี่นะ พี่ไม่ต้องเปิดก็ได้นะ คือแสดงว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นการ confirm ว่าขนส่งเนี่ยในแต่ละวันอ่ะเขาส่งของพวกนี้เยอะจริง ๆ แล้วเขาก็รู้ว่าเมื่อเปิดมาแล้วมันก็ไม่ได้ของตามนั้น
มีใครเอาหูฟังมาไหมติดมาเออเอาดูดิกล่อง
มันเหมือนกันใช่ไหมพี่
กล่องที่เคอรี่เขาส่งมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะมันเหมือนกันค่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
พอเซ็นรับแล้วโอเคจ่ายตังค์แล้วก็เออ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันเลย
เหมือนกัน
ค่ะ
มา
เป็นแบบเดียวกัน
จากแหล่งเดียวกันแต่สร้างเพจ
ครับ
20-30 เพจ
เนี่ยค่ะ
โอ้ย
นี่แหละค่ะ
พี่ดูสิ
เนี่ย
ดูสิ
เอาตัวจริงมาเทียบคู่กันนะครับ ที่อยู่ในซองครับ
กล่องจริงมีไหมคะ
เขาสั่งอันนี้แล้วได้อันนี้ครับ
อ๋อเอาเครื่อง
อ๋อมา นี่คือ Space Air FO นะคะ แล้วก็นี่สิ่งที่สั่ง สิ่งที่ได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กล่องของ Space Air FO นะคะเขามีขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะคะ 7.5 นิ้วนะคะ
อ่ะ
แอนให้ดูนะคะไซส์กล่องนะคะ
เทียบกล่องกันให้ดูชัดๆ
คู่กันเลยครับเรียงกันเลย
โอเค นี่คือไซส์กล่อง Space Air FO นะคะ ดังนั้นท่านที่กำลังจะตัดสินใจซื้อนะคะ สมมุติสั่งไปแล้วก็ช่าง พอมาถึงหน้าบ้านให้สังเกตนะคะว่ากล่อง Space Air FO เขาไซส์นี้ค่ะ